สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนสระที่เราเคยเรียนกัน โดยการทำทักษะภาษาในหน้า 28 และ 29 นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้หยิบทักษะภาษารีบหยิบขึ้นมาเลย ใครหยิบมาแล้วเปิดหน้า 28 เลยค่ะ ไปทำไปพร้อมกันกับครูเลยนะคะ หยิบดินสอและไม้บรรทัดมาเลยค่ะ อ่านคำสั่งข้อ 5 หน้า 28 พร้อมกันเลยค่ะ ถูกต้อง ครูทวนให้นะคะ โยงคำที่มีสระเหมือนกันนะคะ โยงคำที่มีสระเหมือนกัน ให้สังเกตด้านซ้ายก่อน เดี๋ยวเรามาอ่านคำด้านซ้ายนะคะ ว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เริ่มที่รอเอือเรือ รออรอ กออกอ ทอเออเธอ ถอเออเธอ ขอเอียเขีย เขียเอกเขีย ให้นักเรียนอ่านเองนะคะ ตามที่ครูชี้เลยนะ 1 2 3เก่งมากค่ะ คราวนี้เรามาอ่านด้านขวามือกันนะคะ อ่านตามครู จออจอ สอเอื้อเสือ พออพอ พอเอกพ่อ สอเอียเสีย ลอเออเลอะ จอเออเจอ คราวนี้อ่านเองนะคะ 1 2 3เก่งมากค่ะ คำสั่งเขาให้เราโยงคำที่มีสระเหมือนกัน มาหยิบดินสอไม้บรรทัดมาเลยนะคะ พร้อมกันนะ คำแรกคือคำว่า เรือ เรือ สระอะไรคะ สระเอือ เหมือนกับคำว่าอะไรดี ถูกต้อง สอเอือเสือ นักเรียนใช้ดินสอและไม้บรรทัดโยงเลยนะคะ ไปที่คำว่า สอเอือเสือนะคะ ต่อไป รออรอ สระอะไรคะ สระอ โยงได้เลยทันที เหมือนกับคำว่า พ่อ ถูกต้อง โยงไปหาคำว่าพ่อนะคะ ต่อไป คำว่า กออกอ อ่านสิคะ เหมือนกับคำว่าอะไรคะ จออเจาะ ลากไปเลย ต่อไป คำว่า ทอเออเธอ ทอเออเธอ เหมือนกับคำว่า จอเออเจอ โยงเลยค่ะ ทอเออเธอไปหาจอเออเจอ เด็กๆต้องใช้ไม้บรรทัดนะคะ ต่อไป ถอเออเธอ เอ๊ะ เหมือนกับคำไหนคะ ใช่แล้ว ลอเออเลอ โยงเลยค่ะ คำสุดท้าย เคีย เหมือนกับคำว่า เสีย ถูกต้อง สังเกตไหมคะว่าสระเดียวกันเสียงก็จะออกเสียงใกล้เคียงกันนะคะ เสร็จแล้วต่อไป ข้อ 6 มาอ่านคำสั่งเลยค่ะ อ่านคำสั่งนะคะ เลือกคำเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง ก่อนที่เราจะเลือกได้เราต้องอ่านคำในกรอบสี่เหลี่ยมก่อนนะคะ คำแรกอ่านว่าคอ เจอ เสือ เบาะ โต๊ะ ไหนลองอ่านเองหนึ่งรอบตามที่ครูชี้นะ เยี่ยมมากค่ะ มาเริ่มกันเลย ข้อ 1 อ่านพร้อมกัน เติมคำว่าอะไรดีคะ คำว่า ถูกต้อง คำว่าเบาะ เพราะว่าประโยคเขียนว่าน้องนอนบนเบาะ ถูกต้อง เติมคำว่าเบาะลงไปเลยค่ะ บอ อ เบาะนะคะ ต่อไปข้อ 2 มา อ่านพร้อมกัน เอ๊ะ ภูผาเขาจะขี่อะไรช้างนะ คำตอบคือ ถูกต้อง ขี่คอช้าง เติมเลยค่ะ คอ อ คอ ขี่คอช้าง ต่อไป ข้อ 3 อ่านค่ะ โอ้ ในป่านี้มีอะไรดุคะ เสือดุ ถูกต้อง เติมคำว่าเสือเลยค่ะ ต่อไป ข้อ4อ่านค่ะ เอ๊ะ น้ำใสเขาเคาะอะไรเสียงดังคะ ถูกต้อง เคาะโต๊ะเสียงดัง เติมคำว่าโต๊ะ ตอโอโต โตตีโต๊ะ ต่อไป ต่อไป พร้อมยังคะ ต่อไปนะ ข้อ5ค่ะ อ่านพร้อมกัน เอ๊ะ ใบโบกใบบัว ทำไมคะ งู ทำอะไรกับงู เจอ ถูกต้อง เติมคำว่าเจอเลยค่ะ เก่งมากค่ะ อ้าว ถ้าเสร็จแล้วเปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้า 29 นะคะ หน้า 29 ข้อ 7 อ่านคำสั่งพร้อมกัน คำสั่งคือ เขียนคำที่มีสระเหมือนคำที่กำหนด โอ้ เขากำหนดคำว่าอะไรมาบ้าง เราจะต้องคิดคำอื่นที่มีความหมายด้วยนะ แล้วก็ต้องมีสระเหมือนกัน เอาง่ายๆก่อนเลย ครูขอแค่1พยางค์ 1พยางค์ ได้ไหมคะ อ้าว มาลองกันนะ เริ่มที่ข้อ1คือคำว่า เรือ เรือคือสระอะไรคะ สระเอือ เอ๊ะ อะไรนะที่เป็นสระเอืออีก เขียนลงไปได้เลยค่ะ สระเอือ คำว่าอะไรดีนะ เมื่อกี้มีเพื่อนตอบคุณครูแอบได้ยิน มีคำว่าเสือแน่ๆเลย เขียนได้เลยค่ะ ถ้าคนอื่น คนไหนคิดคำอะไรได้ เขียนลงไปได้เลยนะคะ ถ้าเราเขียนคำว่าเสือ เอ๊ะ ถ้าครูอยากจะเติมวรรณยุกต์โทเข้าไปได้ไหมคะ ถ้าเติมวรรณยุกต์โทกลายเป็นคำว่าอะไรคะ เสื้อ ถูกต้อง ต่อไป คำว่าอะไรดีนะ สระเอืออีกหนึ่งคำ ให้คิดเองดีกว่า ให้เติมเองนะคะ ครูไม่เฉลยให้ ให้นักเรียนลองเติมเอง ต้องมีความหมายด้วยนะคะ ต่อไป ถ้าใครเติมไม่ทัน เดี๋ยวมาเติมตอนท้ายได้นะคะ ข้อ2 คำว่าอะไรคะ ลออล้อ ลออล้อ สระอะไรคะ สระอ เอ๊ะ คำว่าอะไรดี ไหนใครตอบได้ ครูแอบได้ยิน มีเพื่อนตอบง่ายๆมากเลย คำว่า ต้องชอบกินแน่เลย มีเพื่อนคนหนึ่งตอบว่า งออเงาะ เคยทานไหมคะ เงาะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งอร่อยมากเลย มีรสหวาน อีกหนึ่งคำเติมเอง ใครเติมเสร็จแล้ว ไปข้อต่อไปเลย ถ้าใครยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับมาทำเองนะ แค่เอาพยัญชนะต้นตัวอะไรก็ได้เติมลงไปให้มีความหมาย มาข้อ3 คำว่าอะไรคะ ง่ายมาก กอ เราจะเติมคำว่าอะไรดีนะ สระอะไรคะ สระอ เติมคำว่าอะไรดีคะ กอ ก็ ได้ยิน มีเด็กตอบว่า คอ อ คอ คนอื่นตอบได้ไหมคะ ตอบคำไหนเขียนคำนั้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องเหมือนของครูก็ได้ แต่ต้องเป็นสระอนะ ต่อไปข้อ4อ๋อ อีกคำหนึ่งเติมเองนะ คุณครูไปข้อ4แล้ว ข้อ4 คำว่าอะไรคะ ทอเออ เธอ ทอเออ เธอ เอ๊ะ เราจะเติมคำว่าอะไรดีนะ มีคนตอบ ได้ยินคำว่า เจอ ได้ยินคำว่า เกลอ อ้าว ได้ยินอีกคำว่า เบอร์ อยากเติมคำว่าเบอร์ใช่ไหมคะ ได้เลย คนอื่นอาจจะเขียนเจอก็ได้นะ หรือจะเขียนเบอร์ก็ได้ ใครคิดคำไหนได้เขียนลงไป ครูเขียนคำว่าเบอร์ให้นะ เพราะว่าเป็นคำที่ ยากหน่อย เพราะว่าบอเออเบอร์ แต่มีตัวอะไรด้วย มีรอเรือกรันด้วยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ต่อไป อีกคำหนึ่งเขียนเองนะ จะเขียนจอเออเจอก็ได้นะ ต่อไป สระอะไรคะ อ่านว่า ถอเออเธอ สระเออ เอ๊ะ สระเออ คำว่าอะไรดีนะ มีคนตอบ คำว่า ลอเออเลอะ เลอะเทอะ โอ้โห เสื้อเลอะเทอะไปหมดเลย ลอเออเลอะ อีกคำหนึ่งคำว่าอะไรดีคะ ใครตอบได้ เอ๊ะ มีคนตอบคำว่าเยอะ เยี่ยมมาก ยอเออเยอะก็ได้ ไปเติมเองนะ ใครเสร็จแล้ว ถ้าด้านขวาค่ะ อีกหนึ่งคำเนี่ยยังไม่เสร็จ เดี๋ยวย้อนกลับมาทำนะคะ ถ้าใครเสร็จแล้วมาดูข้อ8ต่อเลย หน้าสุดท้ายข้อสุดท้ายแล้ว มา อ่านคำสั่งพร้อมกัน โยงคำที่มีรูปวรรณยุกต์เหมือนกัน โยงคำที่มีรูปวรรณยุกต์นะ เน้นนะว่ารูปวรรณยุกต์จะต้องเหมือนกัน ขึ้นต้นด้วยอะไร ก็ต้องขึ้นต้นเหมือนกัน อ้าว มาดูคำแรก อ่านพร้อมกันเลยค่ะ เราจะอ่านด้านซ้ายก่อนนะ อ่านตามครู แม่เบี้ย เจ้าพ่อ กระเป๋า โป๊กเป๊ก เยี่ยมมากค่ะ มาด้านขวานะ ไม้ไผ่ ลูกเต๋า เพื่อนบ้าน เอิร์กเอิร์ก เยี่ยมมากค่ะ อ่ะ คราวนี้เรามาสังเกตกัน เริ่มที่วรรณยุกต์คำแรกก่อน แม่เบี้ย รูปวรรณยุกต์อันแรกคืออะไรคะ ไม้เอก อ้าว อ่ะ คุณครูชี้อย่างนี้แล้วกันนะ จะได้มองเห็น ไม้เอก นี่ ต่อไปอีกตัวหนึ่ง ไม้โท เอ๊ะ อะไรนะที่ขึ้นต้นด้วยไม้เอกแล้วก็ลงท้ายด้วยไม้โท คำว่าอะไรคะ ถูกต้อง นี่ไง เพื่อนบ้าน ใช่ไหมคะ นี่ไง ไม้เอกอยู่นี่นะ แล้วก็ไม้โทก็อยู่นี่นะ อ้าว ฉะนั้นเอาดินสอและไม้บรรทัดมาโยงเลยค่ะ แม่เบี้ยกับเพื่อนบ้าน ต่อไป คำที่สองคือ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ วรรณยุกต์อะไรขึ้นต้นคะ วรรณยุกต์โท นี่ไม้โท และลงท้ายด้วยไม้เอก อ่ะ เจ้าพ่อ โยงไปหาใครดี ถูกต้อง ไม้ไผ่ นี่ไง ไม้โท กับไม้เอกเหมือนกัน อ้าว โยงเลยนะ ตึ๊ด ต่อไป กระเป๋า กระเป๋า เอ๊ะ พยางค์แรกไม่มีรูปวรรณยุกต์ แต่พยางค์ที่สองมีรูปวรรณยุกต์อะไรคะ ถูกต้อง จัตวา เอ๊ะ ไปหาคำไหนดี ถูกต้องค่ะ ลูกเต๋า เพราะมีจัตวาเหมือนกัน อ้าว โยงเลย ฟึบ ต่อไป โป๊กเป๊ก อุ๊ย มีไม้อะไรคะ ตั้งสองตัวเลย ไม้ตรี ถูกต้อง หาใครดี เอิกเอิกไม้อะไรเหมือนกัน ไม้ตรีเหมือนกัน เยี่ยมมากค่ะ วันนี้นักเรียนได้ทำแบบฝึกหัดในทักษะภาษาหน้า 28 และ 29 เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าทำเรียบร้อยแล้ว สามารถถ่ายรูปแล้วส่งมาให้คุณครูดูก็ได้นะ ทาง Student Care หรือว่าทาง e-learning ก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวกส่งก็ไม่เป็นไร ส่งเปิดเทอมเลย เปิดเรียนได้เลยนะคะ วันนี้เก่งมากเลยทุกคน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ